เลขนี้เข้า 15 งวดติด ไม่ใช่ดวง นี่คือสูตรคำนวณแม่นยำที่ผมจะสอนคุณฟรี ไม่ต้องเสียเวลาเดาสุ่มไม่ต้องเชื่อใครที่ไม่มีหลักฐานผมจะพาคุณดูทีละขั้นตอนตั้งแต่เด่นร้อยเด่น10เด่นหน่วยทั้งบนและล่างพร้อมผลยืนยันย้อนหลัง 15 งวดเต็มๆ เข้าทุกงวด อย่ากดข้ามวิดีโอนี้นะครับ เพราะถ้าคุณดูจนจบคุณจะได้สูตรจริงไปใช้ฟรีๆรับรองคุ้มกว่าเสียเวลาไปหาเลขมั่วๆเอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คณิตศาสตร์ไทบ้าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทย เป็นแบบสูตรคำนวณจากสถิติสามารถมีเข้ามีหลุดได้ ผิดถูกว่าไปตามสูตร สูตรหรือเลขที่ผมให้เป็นแค่แนวทางจากสูตรคำนวณและสถิติย้อนหลังครับ ไม่มีสูตรไหนที่ชัวร์ 100% เพราะการออกหวยเป็นการสุ่มเลขที่ได้มีโอกาสถูกบ้าง แต่ไม่สามารถการันตีแน่นอน แนะนำให้ใช้ประกอบการตัดสินใจ และเล่นพอประมาณไม่เดือดร้อนเงินในชีวิตนะครับ พูดง่ายๆ คือแนวทางนี้แค่เพิ่มโอกาสจากสถิติไม่ใช่เลขที่การันตีว่าต้องออกจริงๆ 100% จึงควรเล่นแบบพอดีเอาไว้สนุกๆอย่าทุ่มหมดตัว เพราะหวยคือการเสี่ยงโชคครับ อยากให้เข้าใจง่ายๆ เลขที่แบ่งปันมาจากการคำนวณและสถิติย้อนหลังหลายงวด ความชัวร์ไม่ถึง 100% เพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับการสุ่มในวันที่ออกจริง ลองพิจารณาประกอบกับเลขที่ชอบและเล่นแต่พอดี สรุปสั้นๆ ไม่มีเลขไหนที่ผมบอกได้ว่าชัวร์กี่เปอร์เซ็นต์ เป็นแค่แนวทางเพิ่มความมั่นใจ เล่นพอสนุกอย่าเดือดร้อน ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆทุกคนครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมกันเลยครับ
ตะกี้เป็นเสียงจาก AI นะครับ เรามาเริ่มคำนวณนะครับ เป็นหลักแรกนะครับ ก็คือหลักร้อยนะครับ ก็ให้ทุกคนนำผลรางวัลมาเรียงตามนี้นะครับ นำผลรางวัลงวดล่าสุดนะครับ โดยเริ่มที่รางวัลที่1นะครับ แล้วก็2ตัวท้ายนะครับ ก็คือ2ตัวล่างนั่นเอง91นะครับ แล้วก็3ตัวหน้าครั้งที่1ครั้งที่2 3ตัวท้ายครั้งที่1ครั้งที่2แบบนี้นะครับ เรียงตามนี้นะครับ และวิธีคิดสูตรนะครับ ให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ให้ใช้หลักพันนะครับ บวกหลัก10บน บวกหลัก10บน บวกหลัก10ล่าง บวกหลักหน่วยครั้งที่1แล้วก็ต่อด้วยบวกหลักหน่วยครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่3บวกหลักร้อยครั้งที่4บวกหลัก10ครั้งที่4ผลลัพธ์บวก2บวก1บวก1เดี๋ยวผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ พร้อมกับลูกศรชี้นะครับ ก่อนอื่นก็ตัวอย่างก่อนเลยนะครับ หลักพันนะครับ หลักพัน หน่วย10ร้อยพันหลักพันคือเลข9นะครับ ต่อด้วย10บน2ตัวนะครับ2ครั้ง ก็คือเลข4นะครับ10ล่างก็คือเลข9นะครับ หน่วยครั้งที่1 2ครั้งนะครับ หน่วยครั้งที่1ก็คือเลข0นะครับ หน่วยครั้งที่1คือเลข0หน่วยครั้งที่3ก็คือเลข8นะครับ ไม่ต้องงงนะครับ เดี๋ยวทำลูกศรชี้ดูนะครับ ต่อด้วยร้อยครั้งที่4นะครับ ก็คือเลข2นะครับ10ครั้งที่4คือเลข6นะครับ แล้วก็บวก2คงที่นะครับ เท่ากับนะครับ เดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขยายให้ดูนะครับ72โอ้พอดีใหญ่ นี่นะครับ เรามาเริ่มบวกกันเลยนะครับ9บวก4นะครับเท่ากับ13นะครับนำเลข3หลักหน่วยนะครับบวก4เป็น7 7บวก9เป็น6 6ข้ามมาเลยเลข0นี่6บวก8เท่ากับ10ใช่14เนาะ6บวก8เท่ากับ14แล้วก็ตกเลข4 4บวก2เป็น6 6บวก6เท่ากับ12ตกเลข2นะครับ2บวก2ได้4นะครับ ได้4แล้วบวก1นะครับเป็น5บวก1เป็น6นะครับ อันนี้คือเด่นหลักร้อยนะครับ4 5 6ผมแจกสูตรนะครับไม่ได้บอกว่าเลขจะออกอะไรนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับ เพียงแบ่งปันสูตรเท่านั้นนะครับ ถ้าหากชื่นชอบก็เก็บไว้ใช้นะครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับผมก็อยากถูกเหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้จริงๆว่าเลขจะออกอะไรนะครับหวังว่าทุกคนคงเข้าใจตรงนี้นะครับทีนี้ดูลูกศรนะครับ สังเกตลูกศรนะครับ หลักพันคือเลข9ตัวนี้นะครับ ดึงลงมาตั้งนะครับหลัก10นะครับ10บน2ตัวนะครับ ดึงลงมานะครับ แล้วก็10ล่างนะครับเลข9ดึงลงมาอย่างนี้นะครับ หน่วยครั้งที่1ก็คือนี่นะครับเลข0นะครับ ดึงลงมานะครับที่มันออก680นั่นแหละ เอาหลักหน่วยลงมา2ครั้งแบบนี้นะครับ หลักหน่วยครั้งที่3หลักหน่วยครั้งที่3ก็คือ918หลักหน่วยก็คือ8นะครับ ดึงลงมานะครับร้อยครั้งที่4ก็คือ261นะครับหลักร้อยก็คือเลข2นะครับ แล้วก็10ครั้งที่4ก็คือเลข6นะครับ และ เลขคงที่เลข2ก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเลขคงที่เป็นสีแดงให้นะครับด้านล่างนะครับ บวกทุกครั้งนะครับ อันนี้คือสูตรนะครับไม่ต้องถามว่านำมาจากอะไรนะครับไม่ต้องถามว่านำเลขคงที่มาจากไหนนะครับนี่คือสูตรนะครับ ขอให้บวกทุกครั้งก็พอนะครับรู้แค่นี้ก็พอนะครับ ต่อไปหลัก10นะครับ ทีนี้มาต่อกับหลัก10นะครับ10บนนะครับ ผลรางวัลก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับตั้งเหมือนเดิม ดูวิธีคิดสูตรด้านล่างนะครับ ให้ใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักพันบวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยบน ต่อด้วยบวกหลัก10ล่างบวกหลัก10ล่าง บวกหลักหน่วยครั้งที่1บวกหลักร้อยครั้งที่2บวกหลักหน่วยครั้งที่2ผลลัพธ์บวก3บวก2บวก2นะครับ เลขคงที่3 2 2นะครับ บวกทุกครั้งนะครับ ดูแค่นี้พอนะครับไม่ต้องรู้ว่ามันมาจากไหนนะครับ เดี๋ยวตั้งให้ดูด้านบนนะครับ การบวกนะครับ หลักหมื่นหลักหมื่นคือเลข4นะครับ หลักพันคือเลข9นะครับ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบน2ตัว2ครั้งก็คือเลข6เลข6หลักสิบล่าง2ครั้งก็คือเลข9เลข9หลักหน่วยครั้งที่1ก็คือเลข0หลักร้อยครั้งที่2ก็คือเลข1หลักหน่วยครั้งที่2ก็คือเลข9บวกเลขคงที่เลข3นะครับ เท่ากับนะครับ เดี๋ยวขยายให้นะครับ เปลี่ยนสีเลขคงที่แป๊บหนึ่งเป็นเลข3สีแดงนะครับ นี่นะครับ บวกกันเลยนะครับ4บวก9เหลือ3นะครับ3บวก6เป็น9 9บวก6เป็น15นะครับนำเลข5หลักหน่วยนะครับบวก9เป็น14 4บวก9 13ข้ามเลข0มาเลย3บวก1เป็น4บวก9ก็เป็น13เหมือนเดิม3บวก3นะครับได้6นะครับ แล้วบวก2นะครับเป็น8พอได้8บวก2ก็ได้10นะครับ เอาเฉพาะเลข0นะครับ อันนี้คือหลัก10บนนะครับ680นะครับ ไม่ได้บอกว่าจะออกเลขนี้เด้อ แค่มาแจกสูตรนะครับคอนเทนต์แจกสูตรคงเข้าใจนะครับ ชอบก็เก็บไว้ใช้นะครับ ทีนี้สังเกตลูกศรนะครับหลักหมื่นเลข4ตัวนี้นะครับดึงลงมานะครับนำมาตั้ง หลักพันเลข9นะครับ หลักหน่วยบน2ครั้งนะครับนี่นะครับเลข6เลข6แล้วก็หลัก10ล่างก็2ครั้งนะครับเลข9นะครับเลข9นะครับ หน่วยครั้งที่1ก็คือเลข0นะครับ680ดึงเลข0ลงมานะครับ หลักร้อยครั้งที่2 169นะครับ ดึงหลักร้อยลงมานะครับเลข1หลักหน่วยครั้งที่2ก็คือเลข9นะครับ เลขคงที่เลข3ก็ตัวนี้นะครับนี่ ครับ ได้680นะครับหลัก10บนต่อไปหลักหน่วยบนนะครับ มาต่อกับหลักหน่วยบนนะครับ ผลรางวัลก็ยังเรียงเหมือนเดิมนะครับ วิธีคิดสูตรดูด้านล่างนะครับ ให้ใช้หลักร้อยนะครับ หลักร้อยบน บวกหลักสิบบน บวกหลักสิบบน บวกหลักสิบล่าง บวกหลักสิบล่าง บวกหลักร้อยครั้งที่1นะครับ ต่อด้วยบวกหลักหน่วยครั้งที่1บวกหลักหน่วยครั้งที่2บวกหลักหน่วยครั้งที่2บวกหลักหน่วยครั้งที่4ผลลัพธ์บวก0ใครไม่บวกก็ได้นะครับ แล้วบวกต่อนะครับ บวก1บวก1นะครับ นี่คือเลขคงที่นะครับ011นะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงให้นะครับ โอเคผมตั้งให้ดูด้านบนนะครับ วิธีบวกนะครับ ดึงมาบวกยังไงนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนขนาดให้แป๊บนึง หลักร้อยคือเลข2นะครับ มันออก2 4 6บวกหลัก10บนนะครับ เลข4นะครับ2ครั้งนะครับ หลัก10ล่าง2ครั้งนะครับ เลข9ร้อยครั้งที่1เลข6นะครับ หน่วยครั้งที่1คือเลข0นะครับ หน่วยครั้งที่2คือเลข9หน่วยครั้งที่2อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลข9หน่วยครั้งที่4ก็คือเลข1นะครับ แล้วบวกเลขคงที่เลข0โอ้ไม่ต้องบวกก็ได้นะครับ เดี๋ยวตั้งให้ดูเฉยๆนะครับ ไม่ต้องดราม่านะครับ ตั้งให้ดูเฉยๆว่ามันเป็นเลขคงที่เนาะ ใครถนัดยังไงก็บวกอย่างนั้นนะครับ สำหรับมือใหม่ก็บวกได้นะครับ หรือไม่บวกก็ได้นะครับ มาเริ่มบวกกันเลยนะครับ2บวก8นะครับ ตกเลข0เนาะ มันได้10นะครับ9 2 18นะครับ ตกเลข8 8บวก6เท่ากับ14นะครับ ข้ามเลข0มาเลย4บวก9เท่ากับ13นะครับ3บวก9เท่ากับ12นะครับ2บวก1นะครับ ได้3นะครับ3บวก1เป็น4นะครับ บวก1เป็น5นะครับ อันนี้คือหลักหน่วยบนนะครับ3 4 5ทีนี้สังเกตลูกศรนะครับ หลักร้อยเลข2นะครับ ดึงลงมานะครับ หลัก10 2ตัวนะครับ2ครั้งเลข4นะครับ ดึงลงมาให้ครบนะครับ แล้วก็10ล่าง2ตัวนะครับ2ครั้งเลข9นะครับ แล้วก็หลักร้อยครั้งที่1ก็คือเลข6นะครับ ที่ออก680นะครับ หลักหน่วยครั้งที่1ก็คือเลข0นะครับ หลักหน่วยครั้งที่2 2ครั้งนะครับ เลข9นะครับ นี่นะครับที่ออก6ที่ออก169หลักหน่วยก็คือเลข9ดึงลงมา2ครั้งนะครับ หลักหน่วยครั้งที่4นะครับ คือเลข1นะครับ ที่ออก261นะครับ และเลขคงที่นี่นะครับ เลข0ใครไม่ใส่ไม่บวกก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ สรุปแล้วหลักหน่วยบนนะครับ3 4 5นะครับ ต่อไปหลัก10ล่างนะครับ ทีนี้มาต่อกับหลัก10ล่างนะครับ ก็ตั้งผลรางวัลเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้วิธีคิดสูตรนะครับ ดูด้านล่างนะครับ ไม่ใช้หลักพันนะครับ บวกหลักร้อยบน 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 โอ้หลักร้อยบนก็ถูกแหละ แล้วก็ต่อด้วยบวกหลักหน่วยบนนะครับ1ครั้ง ต่อด้วยบวกหลักร้อยครั้งที่2หลักร้อยครั้งที่3หลักร้อยครั้งที่3หลักหน่วยครั้งที่3ผลลัพธ์บวก3บวก2บวก4นะครับ ทีนี้ดูตัวอย่างด้านบนนะครับ หลักพันหลักพันคือเดี๋ยวเปลี่ยนขนาดก่อน หลักพันคือเลข9บวกหลักร้อยหลักร้อย4ตัว เอาเลข2มา4ตัว แล้วก็ บวกหลักหน่วยหลักหน่วยบนนะครับก็คือเลข6หลักร้อยครั้งที่2หลักร้อยครั้งที่2ก็คือ1นะครับที่ออก169นะครับ หลักร้อยครั้งที่3 2ครั้งนะครับก็คือเลข9นะครับ2ครั้งที่ออก918นะครับ แล้วหลักหน่วยครั้งที่3ก็คือเลข8นะครับ เลขคงที่เลข3นะครับ และก็เท่ากับ เลข3คงที่เป็นสีแดง ทีนี้เริ่มบวกกันเลยนะครับ9บวก2เท่ากับ11ตกเลข1บวก2ได้3บวก2ได้5 5บวก2ได้7 7บวก6 13 3บวก1ได้4 4บวก9 13 3บวก9 12 2บวก8ตกเลข0นะครับมันได้10เหลือเลข3ตัวเดียวก็นำมาตั้งเลย แล้วบวก2นะครับได้5 5บวก4นะครับ ก็ได้9นะครับ หลัก10ล่างนะครับ359นะครับ ทีนี้ดูลูกศรนะครับ จะทำลูกศรชี้ให้ดูนะครับหลักพันเลข9ดึงลงมานะครับดึงลงมาตั้งหลักร้อยเลข2 4ครั้งนะครับ4ตัวดึงลงมา4ตัวนะครับแบบนี้นะครับ ดึงลงมาให้ครบนะครับ อย่าขาดตกนะครับถ้าหากบวกผิดผลลัพธ์ก็ผิดนะครับ หลักหน่วยนะครับเลข6นะครับหน่วยบน ร้อยครั้งที่2ก็คือเลข1ตัวนี้นะครับที่ออก169นะครับ ร้อยครั้งที่3 2ครั้งนะครับที่ออก918นะครับเลข9 2ครั้งดึงลงมานะครับ หน่วยครั้งที่3ก็คือเลข8นะครับ และเลขคงที่เลข3ก็ตัวนี้นะครับ ใน359นะครับผลลัพธ์หลัก10ล่างทีนี้ต่อไปหลักหน่วยล่างนะครับ ทีนี้มาต่อกับหลักหน่วยล่างนะครับ สถิติ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับยังตั้งอยู่เหมือนเดิมนะครับ วิธีคิดสูตรด้านล่างนะครับ ใช้หลักแสนนะครับบวกหลัก10บนบวกหลัก10บนบวกหลัก10บน บวกหลักร้อยครั้งที่1บวกหลัก10ครั้งที่3ต่อมาบวกหลักร้อยครั้งที่4บวกหลักร้อยครั้งที่4บวกหลัก10ครั้งที่4บวกหลักหน่วยครั้งที่4ผลลัพธ์บวก5บวก1บวก1นะครับ เลขคงที่เป็นสีแดงเหมือนเดิมนะครับ ด้านล่างเด้อเลขคงที่ บวกทุกครั้งนะครับดูแค่นี้ก็พอนะครับ เดี๋ยวผมจะบวกให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ สัก72หลักแสนคือ9นะครับบวกหลัก10บนนะครับ3ครั้งเนาะเลข4นะครับ3ครั้ง หลักร้อยครั้งที่1นะครับก็คือเลข6นะครับที่ออก680นะครับ หลัก10ครั้งที่3ก็คือเลข1นะครับที่ออก918หลักร้อยครั้งที่4ที่ออก261นะครับหลักร้อยก็คือเลข2นะครับ หลักร้อยครั้งที่4ที่1นะครับเลข2หลัก10นะครับคือเลข6หลัก10ครั้งที่4นะครับเลข6แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่4นะครับคือเลข1ผลลัพธ์บวก5นะครับ แล้วก็เท่ากับโลด เลข5นะครับสีแดงนะครับเลขคงที่ บวกทุกครั้งนะครับ มาบวกกันเลยนะครับ9บวก8นะครับเท่ากับ17นะครับ7บวก4ตกเลข1นะครับ1บวก6ได้7 7บวก1ได้8นะครับ8บวก2ได้10ตกเลข0เริ่มใหม่นะครับ2บวก6เท่ากับ8นะครับ8บวก1เท่ากับ9นะครับ9บวก5เท่ากับเลข4นะครับ แล้วบวก1นะครับเป็น5บวก1เป็น6นะครับ ครับหลักหน่วยล่าง4 5 6นะครับ ทีนี้มาดูลูกศรนะครับเดี๋ยวผมจะทำลูกศรชี้ให้ดูนะครับ หลักแสนนะครับหลักแสนคือเลข9นะครับ นี่นะครับดึงลงมาตั้งนะครับหลัก10บน4ครั้งนะครับก็คือเลข4นะครับ เลข4เลข4หลักร้อยครั้งที่1นี่นะครับเลข6นะครับที่ออก680หลัก10ครั้งที่3ก็คือเลข9นะครับ โอ้ไม่ใช่เลข9เลข1นะครับ หลัก10ครั้งที่3ก็คือเลข1นะครับนี่นะที่ออก918นะครับ หลัก10คือเลข1หลักร้อยครั้งที่4นะครับก็คือเลข2นะครับที่ออก261นะครับ หลักร้อย2ครั้งนะครับ แล้วก็หลัก10ครั้งที่4ก็คือเลข6นะครับ แต่กี้หลักร้อยได้2ตัวเลข2นะครับ ต่อไปหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยครั้งที่4ก็คือเลข1ตัวนี้นะครับ เลขคงที่นะครับเลข5ตัวนี้นะครับ บวกกันได้4 5 6นะครับ อันนี้คือเด่นหลักหน่วยล่างนะครับ สูตรก็สอนไปแล้วนะครับ ไม่ได้จับชุดให้นะครับ นำไปหัดคำนวณเองนะครับ อันนี้คำนวณจริงนะครับ งวด วันที่16กรกฎาคม68นะครับที่คำนวณให้ดูคืองวดวันที่16กรกฎาคม68นะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันเดิน15งวดจริงหรือเปล่านะครับก็ให้ไปทำเองนะครับไปลองหัดทำดูนะครับหากชอบก็เก็บไว้ใช้นะครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน ไม่มีใครรู้จริงนะครับว่าเลขจะออกอะไรนะครับ ผมมาแบ่งปันสูตรมาสอนคำนวณนะครับ ไม่ได้บอกว่าเลขจะออกอะไรนะครับ ถ้าหากผมรู้รวยขี้แตกขี้แตนไปนานแล้วนะครับไม่เห็นผมทาง YouTube แน่นอนนะครับไม่ต้องดราม่าเด้อถ้าชอบก็เก็บไว้ใช้นะครับก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งมีเงินทองขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ